ครับสวัสดีครับ พี่ป้านาอา ลุงรวยก็จะมา ยามข่ายกัน น้ำก็ท่วมน้ำก็ขึ้นอีกแล้ว น้ำก็ขึ้นอีกแล้ว นู่นลุงรวยใส่ทิ้งไว้นู่น ลุงรวยลงข่ายไว้นู่นนู่น น้ำก็เริ่มจะขึ้นฝนก็ตก ไปลุยกันเลย ใส่ไว้ตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วยังไม่ได้ยามเลย จะหมานหรือเปล่า ไปดูกัน อากาศก็มืดครึ้มน้ำก็เริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา นู่นน่ะลุงรวยใส่ไปนู่น ใส่อยู่นู่นฝั่งนู้น ตามทุ่งนา อากาศก็มืดครึ้ม มอง แสงก็ไม่ค่อยจะแจ่ม นะดูฟ้ามืดครึ้มอีกอะ ใครฝนจะตก เมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืน น้ำขึ้นทุ่งไร่ทุ่งนาขึ้นมาอีกอะ ฝั่งนี้ก็เป็นคลอง นี่ฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำ ฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำนี่ คลองแม่น้ำ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะหมานหรือเปล่า น้ำขึ้นใหม่น่าจะติดดีน่าจะถูกดี ดูกัน ตอนเช้าๆยุงก็เยอะ นี่น้ำคลองแม่น้ำจะเข้ามาตรงนี้ จะเข้าทุ่งนา น้ำจะเข้าตรงนี้เลย เพราะตรงนี้เป็นรอยต่อ น้ำท่วม น้ำขึ้นมานู่นไปนู่น นู่นนู่นนู่น ขายลุงรวยใส่ไปนู่น ไปนู่น อากาศก็มืดครึ้ม ขอโทษขออภัย พี่ปานาอา ยุงก็เยอะแต่ตอนเช้าๆนี่ยุงเยอะ น้ำเริ่มจะท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาอีกแล้ว นี่ไข่ลุงรวย ไข่ลุงรวยใส่ไว้ตรงนี้ ไม่รู้จะหมานหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน ว่าคงจะหมานนะมั้งนี่ หรือปลาผุดดีมากๆเลย น้ำขึ้นใหม่ น้ำเพิ่งขึ้นมาใหม่ ไปดูกัน หมานหรือเปล่า น้ำท่วม นี่น้ำก็เข้าทุ่งนาแล้ว ไปดูซิ ดูซิ หมานหรือเปล่า เริ่มดิ้นจุ้มจ๋ำจุ้มจ๋ำแล้ว เอ้า นั่นไง หมานแล้ว ขาวบัวเลย นี่ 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 ผมว่าแล้ว น่าจะหมาน โอ้ นู่น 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 ขาวบัวเลย โอ้โห อย่างนี้โอเค นี่ โอ้โห ตะเพียน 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 ขาวบัวเลย เฮ้ย อย่างนี้หมานแล้ว เริ่มหมานแล้ว โอ้ นู่นอีกตัว นี่ นี่ นี่ขาวบัวเลย นี่ ตะเพียน ตะเพียน เออ หมานแล้ว หมานแล้ว ว่าแล้ว ปลาผุดดีมาก โอ้ย นี่ขาวหางแดง นี่ขาวหางแดง นี่ ขาวหางแดง โอ้ ตัวอย่างเป้งเลย อู้ นู่นอีก นู่นอีก ตะเพียน นี่ ตะเพียน ตะเพียน สุดยอด สุดยอด หมาน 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 วันนี้หมาน ทำไปเรื่อยๆ ก็ อุ้ย นั่นอีกตัว อีกตัว อีกตัว นี่ ขาวหางแดง ขาวหางแดง โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อันนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ เออ นี่ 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 ตะเพียน ตะเพียนอีกแล้วครับท่าน นี่ อุ้ย ตะเพียนอีกแล้วตะเพียนอีกแล้ว นี่นี่นี่ อุ้ยสองตัว สองตัวเลย โหตัวยังใหญ่ยังใหญ่เลย ตะเพียนตะเพียน โอ้นี่ อีกสอง นี่ โอ้วันนี้หมานวันนี้หมาน นี่มีอีกสองสาม โอ้วันนี้หมานมากๆโคตรหมานเลยวันนี้ นี่ สอง คือ นี่โคตรหมานโคตรหมาน นี่อีกสองสามตัว นู่น โอ้โหหมานมากๆวันนี้หมานมากๆนี่ นี่ โอ้โหนี่อีกเพียบเลยหมานวันนี้หมาน เนี่ยดูสิเนี่ย นี่ อีกสอง โอ้โหหมานหมานอันนี้ดู ดูโอ้ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย นี่ นี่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  อีกสาม โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ดีเหมือนกัน เฮ้ยหมานหมานเนี่ย อู้ นี่สาม โอ้หมานหมานหมานนี่ตะเพียน ปลาขาว นี่ โอ้โหติดทั้งทุกตาเลย นี่นี่ นี่ นี่นี่ สองสามตัว นี่หมานหมานมันนี่หมาน ครับเดี๋ยวลุงรวยจะเก็บขายก่อน อีกทีเนี้ย รอสักครู่ น้ำขึ้นใหม่ ปลาติดดีมากๆ น้ำเพิ่งขึ้นเมื่อคืนนี้ ฝนตกแรง โอ้โหปลากระโดด ปลาติดดีมากๆเลยวันนี้ หมานหมานวันนี้หมาน เนี่ยโอ้โหสองเลยยังใหญ่เลย ตะเพียนตะเพียน ตะเพียนตะเพียน ผมก็จะเก็บขาย โอ้ยลื่น เนี่ยขาวหางแดง ตัวยังใหญ่เลย น้ำขึ้น น้ำมันขึ้นเมื่อคืนนี้โอ้ยนี่ ตะเพียนตะเพียนโอ้โห ติดดีมากๆเลย เดี๋ยวลุงรวยก็จะเก็บขาย ลุงรวยจะเก็บขายก่อน อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ขาวโบ๊ะ โคตรหมาน โคตรหมานวันนี้ ดู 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 โอ้โห นี่โคตรหมานเลย ตะเพียนอย่างใหญ่ อย่างใหญ่เลย ขาวโบ๊ะเลย เนี่ย โห หมาน หมานวันนี้ ไป กลับไป ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงรวย ลุงรวยก็ขอขอบคุณมากๆ บ๊ายบาย